พบกันช่วงเช้าๆของวันนี้นะครับเพื่อนๆในส่วนของเช้าวันนี้นะครับ เราก็จะมาทดสอบนะครับโดรนนะครับอีก ลำหนึ่งนะครับทดสอบ ระบบดูนะครับ ระบบ return นะครับระบบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ระบบ gimbal นะครับระบบ ต่างๆนะครับ ก่อนทำการส่งมอบ FC นะครับอีกลำหนึ่งนะครับ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันเลยนะครับ โอเคสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ยกตัว
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
ระหว่างนี้จะทำการ record นะครับหน้าจอไปในตัวนะครับ เพื่อเห็นความสูงความไกลนะครับ ทดสอบถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับ ทดสอบ ถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเดินทางไปข้างหน้านะครับ จะค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปนะครับ ไปกันเลย จะไปไวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เดินทางไปที่300กว่าเมตรแล้วนะครับ ทดสอบ เดินทางนะครับ ขณะที่ถ่ายทำนี่ก็อากาศครึ้มนะครับเพื่อนๆไม่มีแสงแดดนะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ นี่นะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับถือโอกาสชมวิวทิวทัศน์ไปในตัวนะครับ ก็ทำการ record นะครับหน้าจอนะครับ ให้เห็นความสูงความไกลนะครับไปในตัวนะครับ ตอนนี้เดินทางไปที่700กว่าเมตรแล้วนะครับ แผนกล้องขึ้น ตอนนี้เดินทางไปที่1 กิโลเมตรแล้วนะครับเพื่อนๆยังไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ดาวเทียมทั้งหมด17ดวงนะครับ แบตเตอรี่ 80% นะครับ1,300 เมตรแล้วนะครับ นี่นะครับ อากาศครึ้มนะครับเพื่อนๆช่วงเช้านี้มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ความสูงอยู่ที่81 เมตรนะครับ เพิ่มระดับไปอีกนิดนึงนะ 1,500 กว่าเมตรแล้วนะครับ 1,600 เมตรนะครับ 1,800 เมตรครับ อ่ะ โอเค 2 กิโลนะครับโอเคจะทดสอบระบบเรียกกลับนะครับ ถือว่าไปได้ไกลอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ back to home นะ
Go home.
โอเคตอนนี้โดรนรับคำสั่งแล้วนะครับ หันหัวกลับมาแล้วนะครับ
Maximum flight altitude reached.
นี่นะครับ ตั้ง return ไว้อยู่ที่ 87 88 เมตรนะครับเพื่อน return กลับมาปกตินะครับ ลดระดับลงนิดนึงนะสัก1 เมตรนะ โอเค ตอนนี้เหลือความไกลนะครับจะถึงจุด Take Off อยู่ที่ เกือบ2 กิโลเมตรนะครับเพื่อน ทดสอบระบบซูมนะครับ นี่นะครับ ทดสอบระบบซูมนะครับ ระหว่างที่กลับมาสามารถแพนกล้องนะครับก้มเงยได้ตลอดนะครับ นี่นะครับ เหลือความไกลนะครับอีก1 กิโลกับอีก200 กว่าเมตรนะครับจะถึงจุด Take Off นะครับ นี่นะครับถือโอกาสชมวิวทิวทัศน์ไปในตัวนะครับในช่วง เช้าๆของวันนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค เหลือความไกลอีก 700 กว่าเมตรนะครับ จะถึงจุด Take Off นะครับ ถือว่า ระบบภาพนะครับ ระบบถ่ายภาพถ่ายคลิปนะครับ ระบบ Return นะครับ ถือว่าปกติสมบูรณ์ดีนะครับ ในส่วนของการทดสอบนะครับ บิน ระยะไกลนะครับ อยู่ที่ 2 กิโลเมตร หน่อยๆนะครับ จริงๆไปได้ต่ออีกนะครับแต่จะทดสอบอยู่แค่ 2 กิโลหน่อยๆพอนะครับ นี่นะครับใกล้ถึงจุด Take Off เรียบร้อยนะ อีก 300 กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้มองเห็นตัวโดรนแล้วนะครับ โอเค ถึงจุด Take Off เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ
Landing.
ตอนนี้กำลัง landing ลงมานะครับ กับความสูงที่ 87 เมตรนะครับเพื่อนๆในขณะที่ Return นะครับ ถือว่าใช้งานได้ปกติดีนะครับ ระบบเรียกกลับนะครับและระบบสัญญาณภาพนะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ